สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในภาคบ่ายนะคะ ในบ่ายนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน ครูจะทบทวนความรู้พื้นฐานของเราก่อน นั่นก็คือจะทบทวนสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะมีสูตรว่าเศษ1ส่วน2คูณความสูง คูณความยาวของฐานถูกต้องไหมคะ แต่เราจะใช้ชื่อย่อว่าเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานให้เข้าใจตรงกัน โอเคนะคะ ทีนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาทุกครั้งนะคะ 1 นักเรียนต้องอ่านโจทย์ ให้เข้าใจ อ่านให้จบ แล้วดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง โจทย์ พอโจทย์กำหนดอะไรมา โจทย์ถามอะไร เราจะนำไปใช้แล้วใช้วิธีใดในการแก้ปัญหานะคะดูตัวอย่างที่1นะคะ แผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมดังรูปค่ะ คือรูปนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นี่ ถ้าทาสีทั้งสองด้าน ส่วนที่ทาสีจะเป็นพื้นที่เท่าใด ส่วนที่ทาสีจะเป็นพื้นที่เท่าใด แต่ตอนนี้ นะคะเราเรียนพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเห็นว่ารูปนี้นะคะจะมีพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมซ่อนอยู่นะคะก็คือรูป ครูจะให้ รูปแรกเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่1โอเคนะคะเราก็จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่2เสร็จแล้วปุ๊บในสามเหลี่ยมของรูปที่1เนี่ย นะคะพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่1ความสูงคือ9ให้เส้นนี้เป็นความสูง โอเคไหมคะ ความยาวฐานค่ะคือเส้นนี้ จะเห็นว่าความยาวฐานมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ20โอเคไหมคะดังนั้นรูปที่2ค่ะความสูงก็คือ สูงคือ12นะคะฐานคือ20เหมือนกันนะคะดังนั้น เราจะใช้ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมในการหา ว่า ถ้าทาสี ทั้งสองด้านจะมีพื้นที่เท่าใด อันดับแรกค่ะหา พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่1ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงค่ะคูณฐาน เศษ1ส่วน2คือค่าคงที่คูณสูงสูงคือ9ค่ะฐานคือ20โอเคมีแม่2ตัดได้แม่2จะตัด2กับ20 2 1 2 2 10เป็น20ก็จะเท่ากับ1คูณ9ได้9 9คูณ10ได้90ตาราง เซนติเมตร ต่อมาค่ะ แบ่งพาร์ท เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่2นะคะ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่2ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน สูงเท่าไหร่คะ รูปนี้สูงคือ 12 นะคะ เศษ1ส่วน2คูณสูงคือ 12 คูณฐานคือ 20มีใครตัดได้ แม่2 แม่2ตัด2กับ 20 นะคะ 2 1 2 2 10 เป็น 20 1คูณ12 ได้ 12 12คูณ10 ได้ 120 <coughs> ตารางเซนติเมตร หรือใครจะใช้เศษ1ส่วน2คูณ12คูณ10 แล้วใช้แม่2ตัด 2 กับ 12 ขอโทษ คูณ 20 นะคะ 2 1 2 2 6 12 6คูณ20 ก็จะได้ 120 เช่นกันนะคะ คำตอบเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของแต่ละคนนะคะ ครูยกตัวอย่างให้ 2 วิธีเลย ต่อมาค่ะ ส่วนที่ทาสีจะเป็นพื้นที่เท่าใด ดังนั้นส่วนที่ทาสีนักเรียนจะต้อง อะไรคะ นำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่1มารวมกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปที่2 ก็จะเท่ากับ 90 บวก 120 จะเท่ากับ 0 9 บวก 2 เป็น 11 ทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 ตอบ 210 ตารางเซนติเมตร ข้อนี้จะง่ายนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่2มุมอ่านหนังสือในห้องเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก มีลักษณะและขนาดดังรูป วัดความยาวรอบรูปได้ 6.83 เมตร ถ้าต้องการปูหญ้าเทียมที่มุมอ่านหนังสือ หญ้าจะมีพื้นที่เท่าใด เขาถามหาพื้นที่ แต่ตอนนี้ค่ะ โจทย์ไม่ได้กำหนดด้านประกอบมุมยอดมาให้ นักเรียนจะต้องหาด้านประกอบมุมยอด ซึ่งด้านประกอบมุมยอดมีรอยขีด2ขีด แสดงว่า2ด้านยาวเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เขาให้มีความอีกหนึ่งอย่างว่า วัดความยาวรอบรูปได้ 68.83 ดังนั้นให้ด้านอีกหนึ่งด้านมาคือ 2.83 นักเรียนจะต้องหาความยาวด้านของสองด้านนี้ก่อน โอเคนะคะ ดังนั้นหาว่าเนี่ยยาวกี่เซน เราก็จะหาได้โดยเอา 6.83 ไปลบออกกับ 2.83 โอเคนะคะ3ลบ3เหลือ0 8ลบ8เหลือ0ใส่จุดเหลือ4ทีนี้2ด้านเนี้ย ความยาวรอบรูปคือจับด้านทั้ง3มาบวกกันถูกต้องไหมคะเราหักด้านนี้ออกแสดงว่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะคะ กับด้านนี้ต้องยาว4เซนติเมตรดังนั้นง่ายๆเลยค่ะเรารู้แล้วด้านที่เหลือยาวเท่าใดก็คือเอา4ไปหาร2ก็จะเท่ากับ2นั่นเอง ดังนั้นเรารู้แล้วว่าด้านทั้ง หน้าจั่วนี้ด้านประกอบมุมฉากเท่ากับ2เซนติเมตรโอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนวิธีทำที่ มัน มองง่ายๆให้ฟังให้ดู วิธีทำ หาความยาว ด้าน ประกอบ มุมอะไรคะมุมฉาก ซึ่ง โจทย์ กำหนดอะไรมาให้คะ กำหนดความ ยาว รอบรูป เท่ากับ 66.83 เมตร ต่อมาค่ะ ดังนั้นหาด้านอะไรคะ หาด้านที่เหลือ ก็คือเอา 6.83 ไปลบออกกับ 2.83 ก็จะเท่ากับ 4 ด้านที่เหลือ ยาวทำไมกัน ด้านที่ เหลือ ยาว เท่ากัน เลยต้องเอา 4 ไปหารอะไรคะ หาร 2 ก็จะเท่ากับ 2 อะไรนั่นเอง 2 เมตร ด้านนี้ก็ 2 เมตร ด้านนี้ก็ 2 เมตร ดังนั้นหาพื้นที่ของรูป สามเหลี่ยมนี้ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน สูงกับฐานก็คือด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณ2คูณ2เอา2ตัด2 1 2 2 1 2 1คูณ1ได้1คูณอีก2เป็น2ก็จะเท่ากับ2ตาราง เมตร โอเคนะคะ หน่วยเป็นเมตรจะมี ถ้าหน่วยเป็นเมตรก็จะใช้ พื้นที่ก็คือตารางเมตรนั่นเอง โอเค ง่ายมาก เรามาดูตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกไว้ว่า ไม้อัดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ 840 ตารางเซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว 30 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านยาวกี่เมตร อ้าว เขาไม่ได้หาถามหาพื้น เขาไม่ได้ให้หาพื้นที่และ แต่ตอนนี้เขาต้องการอยากรู้ด้านประกอบมุมฉากอีกด้าน ซึ่งนะคะด้านประกอบมุมฉากก็คือสูงหรือฐานนั่นเองนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้เขากำหนดอะไรมาให้นะคะ จากโจทย์คือกำหนดพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีค่าเท่ากับ 840 ตาราง เซนติเมตร ถูกต้องไหมคะ อีกด้านค่ะคือด้านประกอบมุมฉาก เท่ากับ 30 เซนติเมตร ถูกต้องไหมคะ และเขาถาม อีกหนึ่งด้าน เท่ากับ กี่เซนติเมตร นี่คือโจทย์อะไรคะ โจทย์ถาม โอเคไหมคะ ดังนั้นจากข้อนี้ค่ะ นะคะ ด้านประกอบมุมฉากถ้าเธอกำหนดนั้นถ้าหนูกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นสูง อีกด้านจะเป็นอะไรทันที นั่นก็คือฐาน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เท่ากับ เศษ1/2คูณสูงคูณฐาน ซึ่งกำหนดมาว่าพื้นที่เท่าไหร่คะ 840 เท่ากับเศษ1/2คูณสูงคือ 30 คูณฐานคือยังไม่รู้เว้นไว้ ดังนั้น 10ใช้ 2 ตัด 2 คูณ 1 ได้ 2 2 อะไรได้ 30 ก็คือ 15 15 คูณ 1 ได้ 15 คูณฐาน 8 พื้นที่เท่ากับ 840 ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ง่ายที่สุดเลย ถ้าเราจะไปมัวแต่บอกเฮ้ยแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปง่ายๆค่ะ นักเรียนดูนะคะ ข้อนี้นะคะ จะเห็นว่า 15 คูณอะไรได้ 840 นั่นก็คือเราก็เอา 840 ไปทำไมคะ ไปหารกับ 15 ก็จะเป็นความยาวของฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์อยากรู้นั่นเอง นะคะ ใน 840 หาร 15 เฮ้ยทำไมตัวหารมันเยอะจังเลย ใช้วิธีคิดง่ายๆนะคะ นักเรียนคะจำได้ไหมคะ การหารสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นก็คือ 840 ส่วนอะไรคะ 15 Kru Poo จะใช้ไม่ 5 ตัดนะคะ 5 3 15 5 1 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 5 6 30 ถูกไหมคะ 30 4 ลบ 30 เหลือ 4 5 8 40 ตัวหารง่ายและเอา 168 หาร 3 3 5 15 ลบกันเหลือ 1 ชัก 8 3 อะไรได้ 18 3 6 18 ดังนั้น 840 หาร 15 ก็จะเท่ากับ 56 นั่นก็คือความยาวของฐาน ข้อนี้ได้คำตอบแล้วค่ะว่า ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านยาว 56 เมตร อ้าวขอโทษค่ะ 56 อ้าว นักเรียนคะเขาถามเป็นเมตรนะคะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนค่ะ อันนี้คือ 56 เซนติเมตรค่ะ หนูต้องเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้เป็นเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรค่ะ แล้ว 56 เซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรก็คือเอา 56 ไปหาร 100 ก็คือ 0.56 เมตรนั่นเอง อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนหน่วยให้ในสิ่งที่โจทย์ถามด้วยในโจทย์ปัญหาตอนนี้ครูมีโจทย์ปัญหาให้นักเรียนทำอยู่ 4 ข้อนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ มี 4 ข้อนี้ไม่ยากแล้วก็ถือว่าจะฝึกนักเรียนนะคะข้อที่ 1 ค่ะ อ่านโจทย์ค่ะ พ่อต้องการทำแปลงปลูกผักเป็นรูปสามเหลี่ยม ฐานยาว 2 เมตร ให้ความสูงของสามเหลี่ยมเป็น 175 เซนติเมตร คิดเป็นพื้นที่ปลูกผักเท่าใด นักเรียนสังเกตไหมคะ จะเห็นว่าฐาน 2 เมตร กับความสูงของรูปสามเหลี่ยมเป็น 175 เซนติเมตร ทีนี้ในข้อนี้หนูจะใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานเลยไม่ได้ เพราะหนูต้องเปลี่ยนหน่วยค่ะ เปลี่ยนหน่วยของ 175 เซนติเมตรให้เป็นเมตร หรือหนูจะทำ2เมตรให้เป็นเซนติเมตร นั่นก็คือ 100อะไรคะเซนติเมตรเท่ากับ1เมตร ดังนั้นถ้า175เซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรก็คือ175ส่วน100ก็จะเท่ากับ 1.75 เมตร ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นข้อนี้จะแทนสูตรได้เลยนั่นก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานได้แล้ว สูงคือ 1.75 ฐานคือ2นั่นเองโอเคนะคะถ้าใครทำให้ มันเป็นตารางเมตรแต่ถ้าใครต้องการทำให้เป็นตารางเซนติเมตรหนูก็ต้องเปลี่ยนฐานจาก2เมตรให้เป็นเซนติเมตรอีกเช่นกัน นะคะ อ่ะต่อมาข้อที่2ค่ะอ่านโจทย์ค่ะ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมมีความยาวฐาน64เมตรสูง82เมตร ราคาตารางวาละ 8,000 บาท ที่ดินผืนนั้นราคาเท่าใด นะคะอันดับแรกค่ะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นั่นก็คือ เศษ1ส่วน2คูณสูงคือ64คูณฐานคือ สูงคือ82ฐานคือ64ใช้แม่2ตัด2 2 3 6 2 2 4เอา32คูณกับ82 2 2 4 2 3 6 2 8 16ทด1 2 8 3 24เป็น25 4 12ทด1เป็น6เป็น2พื้นที่ก็จะเท่ากับ 2,624 ตารางอะไรคะ ตารางเมตรนักเรียนสังเกตนะคะเขาบอกว่าราคาตารางวาละ 8,000 นะคะ ราคาตารางวาละ 8,000 นะคะ ดังนั้นหนูต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนจากตารางเมตรให้เป็นตารางวาค่ะซึ่ง นะคะในโจทย์ข้อนี้หนูต้องทำ 2,624 ตารางเมตรให้เป็นตารางวาค่ะซึ่ง4ตารางเมตรค่ะ เท่ากับ1ตารางวา ดังนั้นถ้า 2,624 ตารางเมตร จะเท่ากับกี่ตารางวาก็คือเอา 2,624 คูณ1ส่วน4ค่ะ หาได้ปุ๊บได้4เอา 2,624 Kru Poo หารสั้นนะคะ4 5 20 4 6 24 4 6 24 24 25 26รับ2 4 5 20รับ2 4อะไรได้24 4 6 24ดังนั้น 2,624 ตารางเมตรเท่ากับ656ตารางวาค่ะ แล้วเขาขายตารางวาละกี่บาท 8,000 บาทที่ดินผืนนี้จะราคาค่ะ เอา 8,000 ค่ะ คูณด้วยกับ 656 ค่ะ หน่วยเป็นเท่าไหร่หาเองนะคะ ครูไกด์ไลน์มาให้ขนาดนี้แล้วลบค่ะ นะคะ นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบให้ครูนะคะ ครูลบแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ สามเหลี่ยมมุมฉากมีความยาวรอบรูป 32.4 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากยาว 8.1 เซนติเมตร ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 13.5 เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่เท่าใด นักเรียนคะ อันดับแรกค่ะ หนูต้องลองวาดรูปค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ นั่นก็คือรูปนี้ เขาบอกว่ามีความยาวรอบรูปคือ 32.4 ถูกต้องไหมคะ ด้านประกอบมุมฉาก 8.1 ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านนี้นะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านนี้ยาว 13.5 ด้านประกอบมุมฉาก 1 ด้านคือ 8.1 อีกด้านหนึ่งเท่าไหร่ 3 ด้านรวมกันได้ 32.4 แสดงว่านักเรียนก็ต้องเอา 8 จุดอะไรคะ 8.1 บวกกับ 13 จุดอะไรคะ จุด5 5บวก1เป็น 6 8บวก3เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 เป็น 21.6 อีกด้านที่เหลือค่ะ ด้านนี้จะยาวเท่าไหร่ 3 ด้านรวมกันก็ต้องเอา 32.4 ไปลบออกกับ 21.6 ค่ะ 14 เหลือ 1 14 ลบ 6 เหลือ 8 1 ลบ 1 เหลือ 0 ด้านนี้ยาว 10.8 ค่ะ ดังนั้นหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้ได้แล้วค่ะ พอทสามเหลี่ยมก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคือเท่าไหร่คะ สูงคือ 10.8 บวกคูณฐานคือ 8.1 โอเคนะคะ อันนี้ครูไกด์ได้มาเท่านี้แหละ เดี๋ยวนะคะ ลบออกก่อน ครูอธิบายมาขนาดนี้นะคะ ให้นักเรียนทำต่อนะคะต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ รูปสามเหลี่ยมมีความยาวฐาน 40 เซนติเมตร ความสูงของรูปสามเหลี่ยมเป็น 75 ของความยาวฐาน สามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่าใด รู้ยังว่าความสูงมันเท่าไหร่ ความสูงเขาบอกว่าความสูงคือเท่าไหร่คะ 75% ของความยาวฐาน ดังนั้นนักเรียนต้องหา 75 โอ้ยขอโทษ 75% ของอะไรคะ ความยาวฐานก็คือ 75% ของ 40 75% เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนคือ 75 ส่วนอะไรคะ ส่วน 100 เปลี่ยนของเป็นคูณ คูณด้วย 40 0 ด้านบนตัด 0 ด้านล่าง เอาแม่ 2 ตัด 2 2 4 2 5 10 ไม่ 5 ตัดได้อีก 5 1 5 5 1 5 เหลือ 2 5 5 25 25 คูณ 2 เป็น 25 คูณ 2 30 ดังนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้เท่ากับ ความสูงเท่ากับ 30 เซนติเมตร หาพื้นที่ได้ยังทีนี้ได้แล้วนั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคือ 30 ฐานคือ 40 โอเคนะคะ แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำในช่วงบ่ายนี้มี 4 ข้อนะคะ รวมกับแบบฝึกหัดที่เมื่อเช้าหวังว่านะคะในการสอนครั้งนี้นะคะ จะได้รับความรู้และก็ตรงตามกับตัวชี้วัดที่ทางหลักสูตรกำหนดนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะใช้ความรู้ในการเทคโนโลยีในการเรียนให้มากขึ้นนะคะ วันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ